สวัสดี เอฟ ซี ของ พาสต้าเรสซิ่ง และก็สวัสดี เอฟ ซี ของ BYD ATTO สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมคันสีขาวกันบ้างนะครับผม สองคลิปก่อนก็จะเป็นคันสีแดงนะครับ แล้วก็คันสีเทานะครับ วันนี้จะพามาชมแบบสีขาวแบบคลีนๆนะครับ จะบอกว่าสีนี้ก็จะเป็นสีที่ยอดนิยมนะครับผมสำหรับตัว BYD ATTO สาม นะครับผม ลงด้วยตัวชุดแต่งของรุ่น ZAD นะครับ ZAD อีกเช่นเคยนะครับผม เราเริ่มต้นกันกับมุมด้านหลังนะครับผมหล่อๆแบบนี้สไตล์สปอร์ตพรีเมียมนะครับ ดูมุมด้านหลังกันแบบเต็มๆนะครับผม แบบนี้เลยครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบเที่ยงนะครับผม ฝนก็ใกล้จะตกอีกเช่นเคยนะครับ ไปไปดูกันใกล้ๆนะครับผม เราเริ่มต้นกันกับตัวสปอยเลอร์บนหลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบไซส์เล็กๆนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มมิติให้กับตัวสเกิร์ตด้านบนนะครับผม รับกับตัวสเกิร์ตด้านล่าง แบบนี้นะครับ เป็นการเล่นสี two-tone ที่เป็นตัวดำเงานะครับ ใส่แบบแล้วหล่อใช้ได้เลยนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะครับ นี่ครับผมจะเป็นสีตามตัวรถนะครับผมดีไซน์จะเริ่มตั้งแต่ขอบยางลงมานะครับ แล้วก็วิ่งตามดีไซน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำลักษณะเป็นเขี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราตัด two-tone ด้วยตัวสีดำเงานะครับผม แล้วก็จะมีตัวดีไซน์นะครับผมที่เป็นเอกลักษณ์ของ ZAD นะครับผมสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับผมภาพรวมแล้วจะทำให้ตัวด้านหลังนะครับผมค่อนข้างโดดเด่นขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ มาพร้อมกับตัวอักษร ZAD นะครับผมแบบนี้นะครับ ZAD ชิ้นต่อไปนะครับผมไปกันเร็วๆนะครับ กับตัวสเกิร์ตข้างนะครับผมดีไซน์ให้ด้านข้างมีมิตินะครับ แล้วก็ยังช่วยป้องกันเวลาเราเปิดประตูได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมต่อกับมุมด้านหน้านะครับผมสำหรับตัวชุดแต่งรุ่น ZAD นะครับผมลงกับตัว BYD ATTO สาม นะครับผมคันสีขาวคันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับผมจะดีไซน์เป็นแนวทางของสปอร์ตพรีเมียมนะครับผมให้รับเข้ากับตัวสเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตหลังอย่างลงตัวนะครับผมนี่เลยครับ มุมด้านหน้าอย่างสวยนะครับผม ประมาณนี้ กับแสงที่ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงๆนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปชมกันแบบใกล้ๆนะครับผม อ่านี่ก็คือตัวสเกิร์ตหน้านะครับผม ดีไซน์ค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับผมเป็นสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำเงานะครับ แล้วก็ ตรงด้านข้างนะครับจะมีลักษณะการเล่นที่เป็นเขี้ยวนะครับ ด้วยสีบรอนซ์นะครับเป็นอ่าเป็นบรอนซ์เทาเข้มนะครับผม ส่วนตรงกลางนะครับ ผมจะทำลักษณะเป็นลิ้นจากซ้ายไปขวานะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ สอดรับดีไซน์กันอย่างลงตัวนะครับผม นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมเรายังมีตัว สติกเกอร์ที่เป็นเส้นนะครับผมแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ที่เป็นเส้น ประมาณนี้นะครับผมวิ่ง ยาวไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็มีให้นะครับ พร้อมกับแถมตัว ที่เป็นสติกเกอร์ ZAD นะครับผม ติดตรงนี้นะครับผมให้ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็ จะเป็นภาพรวมของตัวสเกิร์ตหน้านะครับผม ประมาณนี้เลย สำหรับ เอฟ ซี ของ BYD ATTO สาม นะครับผมท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะครับผมแล้วก็อยากจะได้แนวทางในการแต่งรถนะครับผมให้สวยงามนะครับผมแต่ดูไม่เลอะเทอะนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับผมสำหรับคันนี้กับแต่ง BYD สีขาวลงด้วยตัวชุดแต่งของรุ่น ZAD นะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ